สวัสดีค่ะ พบกับ Talk About My Caladium by ขวัญชนกบอนสีนะคะ วันนี้เรานำไม้ใบไผ่ซึ่งเป็นบอนเก่าทั้งสามตัว มาให้ชมในคลิปเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นไม้ใบไผ่ที่เป็นลักษณะใบป้ายสองต้น และเป็นไม้ใบไผ่ที่กัดสีหนึ่งต้น ซึ่งทั้งสามต้นเป็น บอนสีที่เป็นใบไผ่ที่มีมา หลายปีแล้วนะคะ ต้นนี้คือปิ่นปทุม และต้นนี้คือปิ่นมงคล ส่วนต้นเล็กๆข้างหน้านี้ก็คือ หลวงพ่อพูนนะคะ ต้นแรกที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นไม้ใบป้ายต้นนี้ก่อนนะคะ นี่คือปิ่นปทุมพื้นใบเป็นสีแดง มีป้ายสีเขียว ใบจะมีลักษณะบิดเป็นคลื่น ความสูงของต้นประมาณ สามสิบ เซน ใบเขามีความหนาและแข็งนะคะ ปลายใบจะเรียวแหลมแบบนี้ ก้านเขาจะเปราะและก็หักง่ายนะคะ และมีคอใบนวล เป็นไม้ที่มีความสวยงาม และก็ ไม่ค่อยได้เห็นตามท้องตลาดเท่าไหร่ ต้นนี้เราซื้อเข้ามาในสวนเมื่อตอนต้นปีนะคะ และประสบภาวะอากาศร้อนก็สะดุดการเติบโตไปนานพอสมควรเลยทีเดียว ช่วงหน้าฝนนี้เขาก็กลับมาสวยงามใหม่ เราก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ชมอันนี้เขามีหน่อแล้วหนึ่งหน่อนะคะ จริงๆปิ่นปทุมนั้นใบเขาจะไม่เยอะ แต่ลักษณะของเขาจะมีความสวยงามสะดุดตาในกลุ่มไม้ใบไผ่ด้วยกัน ส่วนต้นนี้เป็นชื่อปิ่นมงคลนะคะ ถ้าจำไม่ผิดต้นนี้เป็นไม้ของลุงชาวอาจารย์ชาวลิตสัมภาพานิช พื้นใบเขาก็จะเป็นสีเขียว ป้ายเขาจะเป็นสีขาว สีชมพู และสีน้ำตาล เป็นไม้ที่ใบค่อนข้างดกนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็มีหน่อแล้วเช่นเดียวกัน ความสูงของทั้งสองต้นไม่เกิน สามสิบ เซน หลายปีก่อนที่สวนเราก็มีใบไผ่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าปิ่นเจ้าจอมนะคะ เป็นไม้ใบไผ่สีแดงที่ใบดกมากแต่ก็สูญหายไปจากสวนแล้ว และยังไม่มีโอกาสเจอเพื่อซื้อกลับคืนมา ตัวของปิ่นปทุม นั้นใบน้อยค่ะ แต่ว่าสีสันสวยสะดุดตา ส่วนต้นนี้เขาจะใบดกหน่อยก็คือหลวงพ่อพูน ซึ่งพื้นใบของเขาจะออกเป็นโทนที่เป็น สีชมพูนะคะ เดิมทีน่าจะเป็นลักษณะของสีเขียวแล้วก็กัดสีชมพูทั้งใบ แต่ว่ายังทิ้งร่องรอยของความเป็นสีเขียวอยู่ เป็นไม้ใบไผ่ที่ยังพอเห็นตามสนามประกวดนะคะ เนื่องจากว่าเขาให้ใบดก ในจำนวนสามต้นที่เราถ่ายให้ชมในคลิปนี้ก็หลวงพ่อพูนเขาจะมีความสูงน้อยสุดนะคะ แต่ว่าใบดกสุดเลย แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ